Atom for Kids จากสำนักงานปรมาณูเพื่อสันติค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดี
ชื่ออะไรคะ แนะนำตัวเองหน่อยค่ะ
ครับสวัสดีครับ ชื่อโน้ตเพลงนะครับนภดลศรีใจวงศ์นักวิชาการเผยแพร่จากบูธของสำนักงานปรมาณูเพื่อสันติครับ กับบูธชื่อว่า Atom for Peace นะครับ
อ่าบูธนี้มีอะไรยังไงบ้างคะ
อาบูธนี้เราก็จะมี สี่ กิจกรรมหลักนะครับได้แก่
สี่กิจกรรม
ใช่ครับ ก็คืออย่างแรกเลยก็คือนิทรรศการนะครับ ก็คือสินค้าอุปโภคที่มี วัสดุกัมมันตรังสีเป็นส่วนประกอบเนี่ยครับใช่ครับเชิญด้านนี้เลยครับ
ด้านนี้ใช่ไหมคะอ่ะมาดูกันเลยดีกว่าเนอะ นี่เราจะมีเป็นแบบนิทรรศการใช่ไหมคะ
ใช่ครับ
มาโชว์
เนื่องจากว่าปีนี้เราเป็นธีมที่เกี่ยวกับว่า งานวิทยาศาสตร์ที่เกี่ยวข้องกับชีวิตประจำวันนะครับ เราก็มีเหมือนว่าเป็นพวก
ค่ะ อืม
สินค้าอุปโภคนะครับ ที่มีวัสดุกัมมันตรังสีเป็นส่วนประกอบนะครับ ซึ่งไม่ได้มีอันตรายเป็นอย่างใดเลยนะครับ ก็คือเหมือนว่าเป็นสินค้าที่เราสามารถพบเห็นแล้วก็ใช้ในชีวิตประจำวันเนี่ยครับใช่ครับ
ค่ะ อืมอย่างไปเดินป่าแล้วก็พกเข็มทิศไปก็ได่
ใช ค้รับ
อ่า โซนต่อไปค่ะ
ครับ ส่วนต่อไปก็จะเป็น เกมกิจกรรมนะครับ การ โยนลูกบอลครับ
ค่ะ
ปิงปองนะครับ ให้ตรงช่องกับระหว่างรังสีแต่ละชนิด แล้วก็เครื่องกำบังรังสีที่ถูกต้องนะครับ อย่างอันนี้ก็คือพี่ๆเขาก็จะจัดมาให้แล้วเนาะว่ารังสีแกมมาเครื่องกำบังรังสีที่ถูกต้องคืออะไรก็คือ เป็นตัวนี้อ่านิวตรอนเป็นน้ำอัลฟาเครื่องกำบังเป็นกระดาษรังสีเอ็กซ์เครื่องกำบังเป็นคอนกรีตเนี่ยครับก็ให้
ค่ะ อ๋อ ก็คือให้หย่อนให้ลงใช่ไหมคะ
ลุ้นลุ้นลุ้น ใช่ครับอ่าลองได้นะครับ
สมมุติ อ่ะ อันนี้รังสีนิวตันนะคะก็ต้องให้ลงน้ำเนอะ
อ่า สีน้ำเงิน
น้ำน้ำไม่ได้
ใช่อ่ะก็ไม่ได้
เออไหนไหนลองยังไงค่ะ
อ่า อ่าถ้ารังสีแกมมา
รังสีเอ็กซ์ค่ะ ฮึบฮึบอ่า
อ้าวก็ไม่ได้อีก
ก็คือมา ลุ้นกันได้นะคะนี
มันอ่าอย่างนี้ก็ได้แล้วห่นึ่งนะค้รับ
ได้แล วง่ายๆแบบนี้ก็รับของรางวัลกันไปเลย
รับของรางวัลมากมายไปเลยครับได้ครับ แล้วก็ส่วนต่อไปครับอ่ะเดี๋ยวให้พี่สุดหล่อมาสาธิต
โซนต่อไปค่ะ ได
หน่อยนะครั้บอ่าเป็น
จัดไปค่ะโซนนี้เป็นยังไงคะพี่สุดหล่อคะ
เป็นเกม อ่า
ขอขออนุญาตครับผมเดี่ยวดอนตาลจากสำนักงานปรมาณูเพื่อสันตินะครับผม
ค่ะพี่เดียว
ก็ขออนุญาตนะครับอันนี้เป็นเกมจับคู่ มีคู่ทั้งหมดแปดคู่ด้วยกันนะครับเราจะให้น้องๆฝึกสมาธิฝึกความจำและการใช้สมองนะครับแปดคู่เราจะเปิดแผ่นป้ายแบบนี้ให้น้องจำและจะใช้เวลาสามสิบวินาทีถ้าน้องจำเสร็จปุ๊บเราจะพลิกกลับด้านมาเป็นอย่างนี้นะครับ
ค่ะ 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 อ่าพลิกแล้วก็
นะฮะพลิกกลับ
ให้น้องๆจับคู
เลือกจับ่คู่ว่าน้องๆที่จำไว้เมื่อสักครู่นี้นะครับภาพที่จำไว้อยู่ตรงไหนบ้างแปดคู่ด้วยกัน
โอ้
สมมุติว่าเปิดมาแผ่นแรกเอ๊ะเมื่อสักครู่นี้อยู่ตรงไหน
อ่ะเป็นตัวนี้ อยู่ตรงไหน
อ้าวลองลองทายดูไหมเราสองคนฮะ
อยู่ตรงไหนคะท่านผู้ชมคะ
อยู่ตรงไหนครับมาลองทายดูเราสองคนลองทาย
อันนี้ค่ะ อันนี้อ้า
โอ้โห เก่งครับเก่งครับ
เฮ้ย
อย่างนี้ถ้าถูกเราจะมีของรางวัลมอบให้
งวดนี้ต้องมาแล้วนะ
อะไรมาครับ
<laughs> ดวงดวงเริ่มมาแล้วอืม
<laughs> ครับผมครับผมก็ประมาณนี้ครับเป็นเป็นเกมจับคู่
ค่ะอันนี้ก็คือให้น้องๆเล่นกี่คู่คะ หรือว่าต้องเล่นจนครบเลย
ไม่ต้องครบก็ได้ครับ เพราะว่าเรามีเวลาน้อยนะฮะน้องๆอาจจะไปเยี่ยมชมบูธอื่นต่อ
อ่า
อาจจะเป็นคู่เดียวก็ได้
อ่า
หรือจะแข่งคู่ต่อคู่อย่างนี้ใครชนะก็ได้เลยนะครับก็เป็นเกมกิจกรรมเล็กๆน้อยๆของบูธสำนักงานปรมาณูเพื่อสันตินะครับผม
ก็ได้อืม น่าสนุกมากๆนะคะ
ครับผม
ก็มาฝึกได้ด้วยว่าเป็นการฝึกความจำนั่นแหละเนาะ
ครับ ถูกต้องครับผมยังครับยังไม่พอครับ
ค่ะ
เรายังมีอีกนะครับ
ยังไงคะ
เดี๋ยวผมให้คุณโน้ตเพลงฮะพาชมบริเวณบูธของเราต่อนะครับ
ขอบคุณพี่เดี่ยวด้วยนะคัะ
คร บ
คุณโน้ตเพลงต่อเลยัค่ะ
คร บและในส่วนสุดท้ายนะครับก็คือนอกจากเราให้ความรู้ทางด้านทางด้านศาสตร์แล้วเนาะก็จะมีทางด้านศิลป์ด้วยก็คือการวาดภาพระบายสีอย่างตัวอย่างนี้เลยนะครับ
นี่ อันนี้ก็คือเราจะแจกให้น้องเลยใช่ไหมคะแล้วก็ให้น้องๆเนี่ยมีอุปกรณ์แบบนี้ด้วยนะ
ให้น้องๆได้เลือกเลย ใช่ครับ เป็นพวงกุญแจนะครับอ่า
น่ารัก แล้วก็สามารถระบายลงไปได้เลยเหรอคะ บีบลงไปได้เลยเหรอ
ได้เลยครับมีตัวบีบเนี่ยครับ
นี่นี่เราดูตัวอย่างหน่อยไหม อุ๊ย สวัสดีค่ะ กำลังทำอะไรอยู่คะลูก
ระบายค่ะ
ระบายอันนี้คือตัวอะไรคะ
พระอาทิตย์อยู่ค่ะ
พระอาทิตย์ เออ นี่นี่นี่ อุ๊ย อันนี้เสร็จแล้วด้วยอ่ะ โชว์ผลงานหน่อยได้ไหมคะ
หน่อยได้ไหม
โชว์ผลงานของเรายิ้มหวานๆใส่กล้องหน่อยค่ะ เอ ตรงนี้นะคะก็จะเป็นในส่วนของศาสตร์และศิลป์เนาะ ก็
ใช่ครับ
เราสะอาดไปแล้วตรงนี้จะเป็นศิลปะ
ใช่ครับ
ก็ให้น้องๆมาระบาย นี่ขอดูพวงกุญแจหน่อยได้ไหมคะ คุณโน้ตเพลง นี่นี่นี่
ได้ครับทางนี้เลยครับ
อ๋อพวงกุญแจก็คือสามารถบีบ กากเพชรลงไปได้เลยเหรอคะ
ใช่ครับ
อุ้ยเก๋ๆอ่ะ อุ้ยน่าสนใจน่าสนุกนะคะ อ่ะใครสนใจนะคะก็สามารถมาร่วมกิจกรรมได้เลยนะคะ ที่สถานีนี้เนาะห้ามพลาดเด็ดขาด สนุกไหมคะคนสวย สนุกไหมคะ
ค่ะ
สนุก เออนะคะ เรียบร้อย ด้านนู้นมีอะไรคะคุณโน้ตเพลงคะ
อ่าด้านนี้ก็เป็นของรางวัลแล้วก็แจกอุปกรณ์พวกระบายสีเนี่ยครับ
อ๋อมีของรางวัล อ๋อ
เช่นเดียวกันครับ
นั้นตรงนี้ใครที่อยากจะร่วมกิจกรรมยังไม่ได้อุปกรณ์มาโซนด้านนี้ได้เลย สามารถเลือกได้อยากจะได้รูปไหนเลือกได้เลยจิ้มได้เลย
ได้เลยครับ
หรืออยากจะได้เป็นพวงกุญแจก็ได้เช่นเดียวกัน
ครับ
นะคะแล้วก็เราก็จะมีของรางวัลมอบให้ด้วย แล้วก็อันนี้เราก็จะแจกเป็นที่ระลึกทำเสร็จก็เอากลับไปโชว์คุณพ่อคุณแม่ที่บ้านได้เลยนะคะ
ใช่ ใช่ครับ
โอเค ขอบคุณคุณโน้ตเพลงด้วยนะคะขอบพระคุณค่ะ
ครับ ยังไงฝากด้วยนะครับกับบูธ Atom for Kids นะครับขอบคุณครับ
ได้เลยค่ะ มากันเยอะๆนะคะ ที่บูธของ Atom for Kids นะคะ บอกเลยว่ากิจกรรมเนี่ยน่าสนใจสุดๆ เดี๋ยวเราไปต่อกันเลยดีกว่า